ขอกล้องนี้ทีนึงนะครับ กล้องนี้นะครับ
ที่วันนี้มีความรู้สึกไงที่กลับมาหวนคืนดีใหม่ครับพี่
ก็เป็นดีใจนะครับว่ามันเป็นงานของครอบครัวทุกอย่างสำคัญที่สุดคือครอบครัวครับ
ครับผม
ทำทุกอย่างให้ครอบครัว
ครับแล้วคุณปูครับเป็นไงครับ
ก็สำหรับหนึ่งก็เช่นกันค่ะ สิ่งที่ สมควรกระทำแล้วก็เป็นสิ่งที่ถูกต้อง แล้วก็เป็นสิ่งที่ลูกมีความสุขด้วย
ขวาขวาได้เลย
ก็คือสิ่งนี้และตัวเราเมื่อเห็นลูกมีความสุข คุณพ่อคุณแม่ หรือว่าครอบครัวเราก็มีความสุขเช่นกันค่ะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ยินดีมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เป็นครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งการที่เอาสินสอด ควายมาใช้ในครั้งนี้ฮะมันเป็นควายงามที่ตอนนี้พี่น้องทั่วประเทศกำลังใช้ เลี้ยงควายงามกันมากมายดังนั้นสินสอดที่เราจะไม่นำเงินมาใช้เราจะนำควายมาเป็นสินสอดซึ่งมูลค่าทั้งหมดเนี่ยที่ยืนอยู่เนี่ยตกกับ30 ล้านตัวละ10 ล้าน10 ล้านแม้กระทั่งตัวเจ้ากัปตันตัวเล็กที่มาจากหนองบัวลำพูเนี่ยก็มูลค่าไม่ได้ต่ำเลยนะครับ หลักล้านขึ้นทั้งนั้นเลยครับ
ทำไมพี่วิทย์ถึงเลือกที่จะเอาควายมาเป็นสินสอดอะ
ผม รักควายเลี้ยงควายแล้วก็อยู่กับวงการควายงามมีชื่อมีเสียงผมจึงใช้ควายมาเป็นสินสอดและจะทำให้วงการควายงามเนี่ย เป็นสีสันและทุกคนจะหันมาเลี้ยงควายงามเพราะว่ามันมีมูลค่ามากเงินและมูลค่ามัน ยิ่งกว่าแผ่นดินอีกจากสมมติว่าเราซื้อมันมาแค่นี้มันสามารถผลิต
โบถือไมค์ให้พี่เขาอีกตัว
ลูกหลานได้อีก จึงเป็นมูลค่าเพิ่มยิ่งกว่านำเงินไปฝากธนาคารรักหนึ่งบางปูครับ หนึ่งบางปูครับ คนต้องเป็นคนเคารพเมีย รักเมียต้องส่งเสียอย่าให้เมียต้องสงสัย อันนี้หมอวุฒิเนี่ย แกเป็นอาจารย์ผม นะ รักเมียต้องรักเดียวอย่าให้เที่ยวไปรักใคร เนี่ยอาจารย์ผมสอนมาตลอดรักเมียต้องทำใจถึงอย่างไรเธอก็เมีย รักเมียอย่าขี้เหล้าถ้ามันเหงา เราจะไม่ไปเที่ยว ใช่ไหม รักเมียอย่าอ่อนเพลียคนรักเมียต้องแข็งแรงคนเลี้ยงควายส่วนใหญ่แข็งแรงทุกคนนะครับ
จ้ามาเลย
รักเมียอย่าเที่ยวดึกจะเกิดศึกผิดสำแดงไม่เคยเที่ยวครับ รักเมียอย่ารุนแรงค่อยๆแซงอย่าขับไว รักเมียต้องยอมเมียเพราะว่าเมียไม่ยอมใคร เมื่อก่อนผมไม่เข้าใจแต่ตอนนี้ผมเริ่มเข้าใจแล้วเพราะมันรอบสอง นะรักเมียต้องเข้าใจไม่มีใครใหญ่กว่าเมียรักเมียอย่าเถียงเมียคำพูดเมียใหญ่กว่าใครจำไว้นะครับพี่น้องจะได้ไม่เกิดแบบผม
ให้กับเจ้าบ่าวของเราได้เลยค่ะ
ปรบมือหน่อยค่ะ เอามะนาวยิ้มมะนาวยิ้ม
ค่ะมองกล้อง เรียกได้ว่าการแต่งครั้งนี้เป็นการนำไปก่อร่างสร้างตัวนำไปเชิญค่ะผู้มีเกียรติทุกท่านว่าในส่วนของพิธีฉลองในช่วงเย็นอยากจะเรียนเชิญ